สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมในรายการคลิปที่เกมคอนเทนต์นะครับผมนี่ก็อยู่ในเกม brofalls นะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอยู่หนึ่งคนนะครับเป็นคนที่คุณน่าจะรู้จักกันก็คือ Mr. Darkness Kung ครับตบมือครับตบมือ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 แล้วก็เราก็อยู่กับ หน้าเดิมเพิ่มเติมคือเป็นมะม่วงนะครับคุณไอซ์นะครับโอเคครับนี่เราจะอยู่ในเกม brofalls นะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเข้าไปใน map กันเลยโอเค
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมแล้วครับ อะไรไปอะไรไปอะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ยแล้วผมมาอยู่ตรงนี้ไงคืออะไรอะ
กับอะไรอ่ะ
เอาเขาปันไม่
นี่
เดี๋ยวอะไรต้องทำไงวะเนี่ย
กระโดดกระโดดเข้าไปเฉย
ฮะ ฮะแป๊บนึง แล้วคือมาอยู่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
กูเกลียดห่วงไฟมากเลยว่ะโฟกกูโคตรเกลียดเลย เฮ้ยผ่านเหรอเว้ย
งงงงตอนนี้ผมงง
งงอะไร ไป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 หายใจก่อน
อ๋อ
เฮ้ยคนผ่าน6 คนแล้วเว้ยมึงดิ้นกันมาเนี่ย
เก่งยังวะ
อ๋อโอเครู้แล้วมันจะมีคนที่โอเคไม่บอกแล้วกัน
อะไรอะ เออ มันจะมีคนที่ อยู่ข้างบน
อ้าว
ข้างๆอันหนึ่ง
สำหรับคอยแกล้ง
ตายเริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่เริ่มใหม่เลย
ถูก
โอ้โหไอ้
ถูกครับถูกถูกถูกครับถูก
อะไรไอ้สัตว์
อ๋อมันมีนี่ให้เก็บ มันมีไฟให้เก็บอ๋อ เฮ้ยผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเออเออเอออะไรของกูเนี่ย
ผมผ่านแล้วครับโอ้โหกูเกลียดมากเลยไอ้วงล้อนรกเนี่ย
เล่น เหี้ย เหลือจะเชื่อมา
โหรู้ดู
กูไปก่อนละ
เดี๋ยวไปดู
กูไปก่อนละ
มีไว้ให้เห็น ความสุขมีไว้ให้เป็น โธ่ไอ้ควายไอ้ชาติบ้า
ไปก่อนละ
โอ้ยที่ล่มไอ้สัตว์
เอาเฮ้ย
ลูกเท้าล่มอ่ะ
มาอันแรกมันก็เปิดกูเลยนะ
ไอ้เหี้ยที่เล่นเป็นเหี้ย
เออ
เฮ้ยเรียบร้อยอร่อยเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะรอบที่แล้วเล่นไม่เป็นอ่ะฮะขอโทษได้ไหมล่ะ
อร่อยอร่อยเลยอร่อยเลยเนี่ย
เออ
ไม่นะกูว่าแล้ว เอ้ยแล้วกูหล่น
เช่นนี้เลย เพื่อนลงด้วยขอบคุณครับ
เออเอ้ยแล้วกูหลับ เดี๋ยวโผล่ขึ้นมา เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
เออแล้วก็เล่นได้เป็นอ่ะขอโทษได้ปะล่ะ
มันยากอยู่เนี่ย
เอ้าไอ้แล้วไอ้เก็บไอ้นี่มันกดอะไรวะ
คอนโทรล
อะไร
ที่พุ่งอ่ะ control เหรอ
คอนโทรลคอนโทรลคอนโทรล
โทนไปได้เลย
เก็บมากูโน่นจะพุ่งให้เลย
เออกูคิดเหมือนกันแหละตอนแรกอ่ะโอ้โหไม่คิดถึงแล้วเนี่ยอุตส่าห์อยู่ที่สามเหลือจะเชื่อ
ก็ล่วงไปตาม ล่วง แล้วก็ล่วงไปตามสภาพไปที่
เออจะถึงแล้วจะถึงแล้วหนู อย่าเล่นกูนะอย่าเล่นกูนะกูจะถึงแล้วนะ
พ่อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
หยุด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 ครับหยุดครับมึงอย่าบ้ามึงอย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้า
อ่าฮ่า อ่ะโทษโทษโทษครับ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เรียบร้อยครับเขารอดแล้วครับเอาเฮ้ยผลักกูตกเฉย
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ เพื่อนกูอยู่ไหนวะ
ไอ้ที่สองรอบแรกนี่อะไรเนี่ย
เอาเรื่องประกาศผม
รอบที่แล้วก็ติดไอ้ เนี่ยไอ้ด่านเนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยไอ้ที่ว่าพุ่งเนี่ยก็ติดอันนั้นเหมือนเดิมอะ
มันล็อกด่านเปล่าวะเนี่ย
รอบที่แล้ว
มันล็อกด่านไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย แม่นเนาะ โอ้ย
โอ้โห
อ๋อต้องอยู่นิ่งๆด้วย
ร้ายกาจนักนะ
เออ แหมสายตาดีซะด้วย
โอ้โหเฮ้ยมึงอย่าดันกันดิเออ เอาละจ้า ที่ต้องมีอะไรแน่ๆเลยกูกระโดดข้ามก่อนแล้วกัน ผมอ่ะเออประบักหลอกแตก
ปลาลองป่องแปงพ่อพรศักดิ์สองอะไรเนี่ยเฮ้ย
แล้วกูอะไรแล้วกูที่หนึ่งไงเออ
เออก็เออขิงไปดิขิงไปดิก็ขิงไปอ่ะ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 
แล้วกูที่หนึ่ง ที่หนึ่งไง
เวนแล้วก็ไม่บอกกูว่าต้องกระโดด
อย่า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  ว้าไอ้เหี้ยด่านนี้
ไอ้
สวย
ใช่เลยล็อกเลย
เฮ้ยด่านเดอะไม่
ด่านเดิม
ใช่เหรอ
ใช่กูจำได้พวกกูเป็นคนกัดไอ้กดปั่นพวกมึงเอง
เออเนี่ย ด่านใบพัด
จำได้ว่ากูเป็นคนกดปั่นพวกมึงเอง
ตายแล้ว
เออไอ้ชายอ่ะ
แล้วมึงตู้เหมือนเดิม
ฮะ
ไอ้ชายอยู่เหรอวะ
ตลกไอ้เหี้ย ตายหาจะเริ่มละ
ไอ้เป็นอ่ะ
โอ้
นี่ไง
ตัวขาดครึ่งมาแล้วหนึ่ง
นี่นะฮะ น่าสงสารเขานะครับท่านผู้ชม
มึงไม่ปั่นใช่ไหมโอเค ไม่ปั่นหรอกเออมึง
เอาถึงแล้วเราเริ่มปั่นทันที
มันไปนู่นแล้วมันไประเบิดแล้ว
โอ้โห
โหแค่นี้ก็ยากอยู่แล้ว
ไปชิวๆชิว
แต่ปิ้นนำ ระวังระเบิดนะมันกดแน่
ๆแน่นอน
คนเยอะๆอ่ะมันต้องรีบพุ่งไปก่อนเลยอ่ะ พอนเพื่อน
มันคือมินเนี่ยน <laughs> กูเห็นนะ กูเห็นมึงนะ
<laughs>
อ้าว
ที่นั่นไปนู่นแล้วน่ะ
มึงรอดได้ไงมึงรอดได้ไงปิ้น
ฮะ
มึงไม่เห็นลูกดอกที่มันวิ่งเข้าไปเหรอ
ไอ้ข้างหน้า
ก็ มันร้ายกาจนักนะ
มัน
ร้ายกาจนักนะ
เย็ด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 เขาเสียดเขาเสียดเขาเสียด
ร้ายกาจร้ายกาจนักนะ
โคตรเอา
ร้ายกาจนักนะ
เหลือจะเชื่อ ผมอะ
ทุกไอ้เหี้ย
ร้ายกาจ
แต่ละลองตองแต่งพ่อพรศักดิ์สองแสง
พอพรศักดิ์สองแสง10 คนสุดท้ายครับ ด้านมันต้องเป็นมัน
อย่าหาฟัง
จ้าวงกลมเหมือนเดิมเลยมั้ง
ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ เวอร์จริงๆด้วย ดูครับ
ล็อก
บอกแล้วล็อก
ล็อกแบบ
ดู
หรือว่าเราต้องซื้อวะ
100%
เอ้ยเดี๋ยว
มึงเชื่อป่ะถ้าซื้ออะไม่ล็อก
มันนี่ได้เว้ยมันเลือกได้เว้ยมันมี part เกมเนี่ย
โอเคเพื่อน มึงจัดเลยถ้างั้นอะ
แต่ ไม่จัดหรอกเสียตังค์ซื้อเกมอื่นดีกว่า
ก็ถูก
เอ๊
อ่ะนี่เลย
<laughs>
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
บินโดนไล่ จะเข้าโพด
ตัวเนี้ยชอบดีนัก
เออยุ่งกับมึงอะมึงอะยุ่งออกไปออกไปออกไป
เย้เย้ที่เป็นจูอะเย้
ผมอะ เออปิ้นอยู่ไหนวะ
ที่เป็นจูอะ
นี่เขาปั้นนะฮะเขาปั้นญี่ปุ่น
ทำตัวมาจุ้งกับใครเลยแล้วเดินเดินต่อไปเรื่อยๆให้เหลือสู้ไปไอ้เหี้ย
เออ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 ไปดิไปดิเออเออ
ร่วงไอ้เหี้ยกูไม่รอด
เออ
นั่นไง
เรียบร้อย น่าสงสารเขานะฮะ Okay.
โอ้ย ไม่งั้นกูชนะไปแล้ว
สงสารมันทำไมไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ต้องสงสารมันหรอก
อ่ะแล้วจะจบเหรอเอ้า
อันนี้คำคมอันนี้แล้วครับ
บาดใจเฮ้ยหวานใจบาดคอ
คำคมบัตรใจกางเกงในบัตรตุด
เออมาละมาละไอ้ปีนป่าละไอ้ปีนป่าละไอ้ปีนป่าละ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วผมไปแล้วผมปั่นแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมโคตรเก่งแล้วผมโคตรเฟี้ยวแล้วผมรอดรอดมาได้ไงไม่รู้นะฮะจังหวะนี้ผมกระโดด
ทำเป็นด่านนี้วะ
ไอเวนอย่ามายุ่งแล้วผมหนึ่งแล้วผมที่หนึ่ง
อะไรวะนะ
ที่หนึ่งครับโคตรเก่งเลยแค่
เย้
เหี้ยอะไรวะนะ
34วิมันโคตรเก่ง
เออเออ
เลยไอโฟนโคตรเก่งแค่นั้นแหละ
แค่เด้อ
ฆ่ามันฆ่าเลยฆ่ามัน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 
อุ๊ยเชี่ยโปรไปเนี่ยวิ่งโคตรเร็วเลย
เย้
เฮียสู้ไม่ได้หรองโปรเป็นไงล่ะ
เออเออ
โอ๊ตโอเค
เอากูตาย
กูตายอีกแล้ว
แต่เพลงนี้ทั้งคลิปอะเชื่อกูดิ
เออ อย่ามายุ่งกับกู ไม่ต้องมาปงมาปั่นอ่ะเออ
ผมอะ ปลาลองปองแปง
พ่อพรผักส่องแสงโอ้อะไรเนี่ยก็ชนะก็เข้าเอออย่างน้อยก็ได้เข้าอ่ะเออเอ๊ะคนตาย
ไอ้พวกนี้มันฆ่าไม่ตาย
โอ้ ไอ้บล็
ผมอะ
อกคลี่มันเล่นไม่เป็นว่ะถ้ากูเป็นบล็อกคลี่เนี่ยกูกดแค่ตรงแรกอย่างเดียวเลยกูพูดเลย เออ มา
ด่านที่นี่อีกอะโอ้
ตระดักตอกแตกตอกแตกตอกแตก
ย ไม่ชอบด่านนี้เลยว่ะ
ผมอะ
เฮ้ยไม่ชอบทุกด่านเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้ด่านนี้ง่ายไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
ง่ายๆเลยไอ้บล็อกเกอรี่อะตอนแรกอะถ้ามึงผ่านแล้วมึงรีบวิ่งไปเลยอะมันไม่กดไม่ทันหรอก
กูเกลียดไอ้เชี่ยนี่มากเลยไอ้ลองวอลนรกเนี่ย มึงคิดว่าเป็นใคร มันต้องแฟบแน่เลยกูว่า
ผมอะ นี่ไงแล้วมันแฟบ แฟบแล้วกูไม่
แป๊บทุกอันเลยด้วยไอ้เหี้ย
กูเป็นกล้วยไหม้เลยคราวนี้
แม่งกด
หรือจะเชื่อ เอ้า
ไอ้โกโกวา
อุ้ย
เพื่อนไอ้นี้มันกดพุ่งยังไงนะ
ดีถ้ากูยังไม่เข้าไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มันกดพุ่งยังไงนะ
คอนโทรล
control ใช่ปะไม่ใช่ไอ้นี่นะกดพุ่งไปข้างหน้าพุ่งตัวข้างหน้า control ใช่ปะ
เออ อ๋อไม่รู้อันนี้ไม่รู้อ่ะ เออ control
มีพุ่งตัว มีพุ่งตัวด้วยเหรอวะ
มีสไลด์
เหี้ยเล่นไม่รู้มี control ก็อย่าชอบเลย แล้วผมไม่ผ่าน
กูไม่รู้กูไม่อืม
เฮ้ย10 คนเองขอไปได้ปะล่ะ10 คนเองอะ
เออ
เราไม่ผ่านด่านแรก
อะไรกูไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
ผ่านละ ผมอ่ะ
ใครมันชนกูวะไอ้
ตาดักตอกแตก
ลองปองแปงพ่อพรศักดิ์สองแสง
พระทรงศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
ดาวน์รถไป200,000ไม่ใช่ <coughs> ร้องเพลงไงให้หลบลิขสิทธิ์ตลอดเวลาทำจริง
เอ้ยอะไรอะที่หนึ่งอะโอ้ตกใจปะ
เจ๊
เออ คนมันที่หนึ่งอะทำไงก็ใช่
ไอ้เหี้ย
จับมือกันโอเคปะเราจะไม่ตีกันโอเคปะ
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เราจับมือกัน เราจับมือกันนะเรา
โอ้
shake your hand นะ
หรือจะเชื่อ
โหนานที่จะผ่านเข้ามา
เพราะว่าผมอะ
แต่เด้อ
ตาดักตอกแตก
จะลองปองแปง
พ่อสอนศักดิ์ส่องแสง
เอาจริงเดินได้เดี๋ยวเดินอย่างเดียวยังยากเลย
เออเจอให้รอดยังยากเลยไอ้เหี้ย
เอาจับมือกันนะไม่มีการตีไม่มีการตีกันนะ
โอเคโอเค
ไอ้อยู่ไหน
กูไม่รู้กูตีมั่วๆไปก่อน
เฮ้ย
นี่เป็น <laughs> นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยล่วง
<laughs> เรียบร้อย
ตกล้อหมดเลยเหรอมันไหลที่มันไหลของทุกคนเลยเหรอ
ฮะ
ใช่มันเอ็นลงน้ำไปเลย
ไม่ใช่ เหี้ย โคตรเหี้ยเลยอะ ไหลอะไรครบเลยอะ
เอ้ย
อ๋อมันไอคนที่โ
เว้ย
นี่กูที่สองเว้ย
ลกคนสุดท้าย
คือไอ้ที่สอง
โลกคนสุดท้ายมันจะไอ้นี่ ที่เก้าไหมเนี่ยเออที่เก้าจริงด้วย
ชนะเลย กูที่สอง ไอ้เหี้ยมันไหลออกมันไหลลงหมดเลยอะ
ไม่อยากรู้อยากรู้อยู่ที่อะไร ออกแล้ว
โอ้โห
ลื่นลงมาเลยอะ
กูไม่ลงรูพอดีเลยไอ้เหี้ยไม่ลงรูยังพออาจจะชนะด้วยเพราะเมื่อกี้แม่งตายเหมือนกัน
ฟังเพลงดีกว่า
10
ไปละ
ก็นะครับผมสำหรับใครคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกับคุณโฟกด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่